สวัสดีครับสามจิกมวยหูเซียนช้างเมืองตรัง วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับมวยไทยช่องเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบ นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวช่วยมวยหูนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนี่ฟังกันได้ทุกวันนะครับ หรือว่า ฟังแค่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ แปดร้อย บาทนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับ เบอร์นี้นะครับช่วยท่านได้แน่นอนนะครับสำหรับตัวช่วยมวยตู้มวยอูนะครับที่ขอเล่นๆกันนะ ฟังคนอื่นแล้วก็สู้ไม่ได้ก็ลองมาใช้บริการกันดู หรือมีแบบทดลองนะครับฟังรายวันนะครับฟังกันวันไหนก็ได้นะครับวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ถือว่าโคตรคุ้มนะครับสำหรับคนที่ เล่นมวยนะครับเพราะเราตามมาจริงนะภาคจากในเวทีนะครับไม่มีเสียงระฆังยินดีคือเนินกันเลยก็มาฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยนะครับสำหรับมวย ช่องเจ็ดอาทิตย์นี้นะคู่หนึ่งคู่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสือเหมือนเดิม คู่แรกอาทิตย์นี้นี่เจ้าโรเล็กวอปัญญาไวยนะครับอายุยี่สิบปีแล้วเจอกับเจ้าศิลาใจสจแดนระยอง ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เจ้าโรเล็กวอปัญญาไวยนี่อายุยี่สิบปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะเป็นมวยมาจากอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ชกมาก็แปดสิบกว่าครั้งนะครับ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องซ้อมอยู่ที่ค่ายวอปัญญาไวย ฟอร์มสามไฟหลังนี่ต่อยไว้ก็มีชนะสองแพ้หนึ่งนะครับมีชนะยอดปนมตวนติดนายกอนงที่ตะวันนา ชนะคะแนนสายนาทีสอรุ่งโรจน์ที่ตะวันนาล่าสุดนี่มาเยือนราชดำเนินนะครับแพ้น็อกเจ้าหนึ่งตรณีทรงพล เค เอ็น ซี ล่าสุดนี่ต่อยอยู่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับต่อยกลางคืนหนึ่งร้อยสิบสี่ แล้ววันนี้นี่มาต่อยหนึ่งร้อยสิบสองกลางวันผมดูว่าจะบีบหน่อยนะครับ ฝ่ายเจ้าศิลาใจสจแดนระยองหรือว่าเจ้าน้องบูมใต้เพชรบุรี หรือว่าเจ้าศิลาใจอบตหนองตะปานอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนนะครับเป็นมวยมาจากอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองอ่ะ ชกมาก็เก้าสิบกว่าครั้งนะครับซ้อมอยู่ที่ระยองนะครับใต้เพชรบุรีเป็นมวยซ้ายฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องดักสาดแข้งซ้ายแรงนะครับมีศอกอันตรายอยู่ ฟอร์มต่อยไว้สามไฟหลังนี้ก็ชนะมาตลอดนะครับชนะสายนาตีสอรุ่งโรจน์ ชนะก้องเมืองไทยสอปงอมรล่าสุดต่อยไว้ชนะเจ้าจะหลาเมินสิงห์มาวินนะครับจะหลาเมินนี่ต่อยคู่ที่สองอ่ะ คู่นี้น้ำหนักมวยเวทมวยนี่ต่อยกลางวันด้วยนะครับเวทนี้นี่เจ้าสายนาตีต่อยไว้ล่าสุดก็ร้อยสิบเอ็ด วันนี้ต่อยกลางวันร้อยสิบสองนี่ผมว่าออกไปที่เจ้าศิลาใจนะครับผมดูว่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าโรเล็กนี่ หรือว่าการปั่นมวยเยอะกว่าก็จริงแต่ว่าต้องคุมน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ต่อยกลางวันด้วย ออกไปที่เจ้าศิลาใจสจแดนระยองนะครับมีศอกอันตรายตัวนี้ จะชนะเจ้าโรเล็กวอปัญญาไว มาถึงมวยคู่ที่สองเจ้าจะหลาเมินสิงห์มาวินนะครับหรือว่าเจ้าจะหลาเมินติดจะหลามขาว เจอกับเจ้าบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทปัน เจ้าฉลามเงินสิงห์มาวินนี่เป็นแฝดกับเจ้าฉลามทองนะครับอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ เป็นมวย มาจากสงขลาซ้อมอยู่สิงห์มาวินชกมาน้อยอยู่นับ สามสิบสี่สิบ ครั้งเองนะครับซ้อมอยู่สิงห์มาวินก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องนะครับเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับต่อยแรงบูดุดัน วงในก็คว้าคอจ้ำ จับตีดีตัวนี้ดูว่านอกได้ในดีนะฟอร์มแต่ไว้ก็มีสับมือกับเจ้าแสนไกลเดชเพชรสีทองที่อตก แพ้ศักนากาอบจนครพนมล่าสุดก็แพ้ เจ้าศิลาใจสจแดนระยองมาที่ราชดำเนิน ฝ่ายเจ้าบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทปันนี่เป็นมวยมาจากลำพูนนะครับซ้อมอยู่อสนิทปันที่ลำพูนเป็นมวยขวาบูดุดัน ฟอร์มต้นๆนี่ดูว่าจะอันตรายหน่อยนะครับนี่อาวุธมันหนักอยู่ต่อยไว้จะนกรักวิเศษติดครูไตที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ชนะเพชรมวสังโก้มวยไทยแต่ว่ามาทำน้ำหนักครั้งแรกนี่ผมดูว่ายังไงก็ยังเป็นรองเจ้าจลามเบินอยู่นะครับเพราะจลามเบินนี่ต่อยอยู่กรุงเทพตลอดนะครับมวยบ้านนอกมวยในกรุงอ่ะ ผมบอกที่เจ้าจลามเบินสิงห์มาวินนะครับนาเสือก็กินไปครึ่งกอแล้วจะชนะเจ้าบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทปันนะครับคู่ที่สองออกไปที่เจ้าจลามเอิน มาถึงมวยคู่ที่สามเจ้ายอดบัวลักกี้บันเทิงนะครับเจอกับเจ้าสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ เจ้ายอดบัวลักกี้บันเทิงนี่อายุสิบแปดปีอายุสิบแปดนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไอ้เจ้าสิงห์เพชรก็สิบเก้าอ่ะ ส่วนสูงนี่เจ้ายอดบัวนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเป็นมวยมาจากสงขลาชกมาเป็นร้อยนะครับซ้อมอยู่คนจัดเป็นมวยขวาฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องขวากอล็อกรัดมัดตีเหนียว ต้นต้นนี้ไม่ค่อยออกอาวุธไอ้ตัวนี้ประเภทเก่าเขาเกมแล้ว มีเสมอกับเจ้าเพชรมาวินสิงห์มาวินชนะเพชรนำใจสจโต้งปลาจีนล่าสุดนี้แพ้เจ้าสองพยัคฆ์บุมเด็กเสียนที่ช่องเจ็ด ฝ่ายเจ้าสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้หรือว่าสิงห์เพชรเออ่างทองหรือว่าจ่าบ่าวกองสืบ อายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะเป็นมวยจากชุมพร ชกมาเยอะเหมือนกันนะครับซ้อมอยู่วอวังปลมเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องดักซับ แก้งเหลี่ยมเจิงดีนะครับแต่ว่าไม่เคยชกกลางวันนะ ฟอร์มนี้ต่อยไว้ก็มีชนะกระดูกเหล็กออัจฉริยะชนะเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ ล่าสุดนี้ก็แพ้เพชรสองแสงนะครับตีรังสิตอ่ะ วันนี้ก็มาเยือนเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับก็บอกที่เจ้าบ้านก่อนนะครับเจ้ายอดบัวลักกี้บันเทิงนะครับ ไอ้ฝ่ายเจ้าสิงห์เพชรก็เป็นมวยของลูกพี่นะครับเจ้าเดชอ่ะพี่เดชนะครับพี่เดชสิงห์ใต้เขา ก็ดูเล่นนะครับดูเล่นนะครับจะให้ฟันตีเด็ดก็ ไปเดี๋ยวไปเหยียบย่ำน้ำใจลูกพี่เราอีกนะครับออกไปที่เจ้ายอดบัวลักกี้บันเทิงนะครับเล่นเอาตังนะครับ จะชนะเจ้าสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ คู่ที่สี่นับเจ้าฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตโดยฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยว เจอกับเจ้าดามปะรันใจด้วยเสือดามสอกงมีด้วยเสือดามสอปงอมรตัวเดียวกันเลย ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เจ้าฟุกน้อยนี่ อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนเป็นมวยมาจากบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์อ่ะที่เกียรติฟ้าลิขิตเป็นมวยขวาฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งนะครับหลักเหลี่ยมเชิงดี ฟอร์มนี่ก่อนหน้านั้นก็ drop ลงไปเยอะนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็ดีขึ้นมาแล้ว มีชนะเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนชนะมรดกเพชรมวยดิเจ็ดแปดเก้าล่าสุดชนะเจ้าหยกเบสเจ้าอวด ฝ่ายเจ้าดามปรันใจด้วยเสือดามสอกงมีนี่ก็อาวุธหนักแรงนะครับซ้อมอยู่ปรันใจอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับ เป็นมวยมาจากพัทลุงอ่ะซ้อมอยู่ค่ายปรันใจเป็นมวยซ้ายสูงยาวเก่าแหลมนะครับเตะก้านกอดีดอก มีศอกอันตรายนะครับสำหรับเจ้าดามตัวนี้ ฟอร์มต่อยไว้มีชนะวรพลเกียรติจัจนันท์ชนะนกยกที่สามรุ่งแสงตะวันสอปาราชล่าสุดชนะเจ้ามรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่สตูลมา คู่นี้ยังไงผมยังชอบที่เจ้าฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับถึงว่าจะเป็นรองหน้าทรงหน้าเสือของ โกเดะนะครับก็เป็นต่อก็ต่อเป็นรองก็รองนะผมบอกที่เจ้าฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับจะชนะเจ้าดามปรันใจ ก็สรุปมวยวิจารณ์นะครับคู่แรกนี่เจ้าศิลาใจสจแดนระยองนะครับจะชนะโรเล็กวอปัญญาไว คู่ที่สองจะลาเบินสิงห์มาวินจะชนะบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทปัน คู่ที่สาม ยอดบวมลักกี้บันเทิงจะชนะสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ คู่ที่สี่ฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตจะชนะดามปะรันใจนะครับมวยชอบสองตัวเลยออกที่มวยปูนเสือเลยนะผมชอบที่เจ้าศิลาใจกับเจ้า จะลาเมินนะครับสองตัวนักมวยได้เล่นในทีนี้ออกที่มวยรอบปูนเสือเลยนะครับชี้ตัวเล่นกันเลย เจ้าศิลาใจสจแดนระยองคู่แรกนะครับแล้วก็จะลาเมินสิงห์มาวินคู่ที่สองนะครับแล้วก็ชอบ มวยอีกตัวก็ออกไปที่เจ้าฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับสามตัวเลย ศิลาใจ คู่แรกนะครับจะลาเมินคู่ที่สองฟุกน้อยคู่ที่สี่นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับตัวช่วยมวยตู้มวยอูนะครับ วันนั้นก็เจอกับน้องๆพี่ๆในเซียนมวยกันนะครับมวยอูเซียนช้างสายใต้ว่ามีตัวตนจริงๆอยู่ในเวทีจริงนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับเบอร์นี้จะไม่ขึ้นใจนะครับแล้วเราจะรวยไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับฟังรับชมกันช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ